มาแล้วครับไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวมหาชัยครับวันนี้โกสนสวยๆสิบแถมหนึ่งครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีปลายทางครับผมนะพร้อมกับซื้อสิบแถมหนึ่งบาทนี้ครับกับไม้สวยๆช่วงนี้ก็หน้าฝนกันแล้วครับผมนะ มีไม้สวยๆกันหรือยังครับนะซื้อสิบกระถางแถมหนึ่งกระถางเอานายหัวฉันอยากได้เพียงกระถางเดียวได้ไหมได้ครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอ้าวมีอะไรบ้างครับวันนี้ไม้สวยๆของเราครับผมนะที่จะนำเสนอครับต้นนี้ก่อนเลยครับผมนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะนะอ่ะนี่แบบนี้ฮะ เจริญมงคลครับผม เจริญมงคลฟอร์มสวยๆครับนี่แบบนี้สูงๆกันเลยทีเดียวครับประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับเจริญมงคลหนึ่งห้าศูนย์ครับผมจัดส่งฟรีครับหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีเอาไปได้เลยครับสำหรับเจริญมงคลต้นนี้ครับผม นี่ไม้ฟอร์มสวยๆใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับ แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ สยามครับสยามครับผมนะฟอร์มสูงฟอร์มใหญ่แบบนี้ครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยต้นนี้สยามครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆครับนะใครรับก็ต้นนี้ไปเลยทีเดียวสยามครับผมนะหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับแล้วต้นนี้ครับผมนะใครอยากรวยก็เอาไปครับต้นนี้เศรษฐีพันล้านครับนะเศรษฐีพันล้านมีสองฟอร์มครับฟอร์มนี้หนึ่งห้าศูนย์ครับนะแบบนี้ครับนะสวยๆแบบนี้ส่วนต้นนี้ครับเป็นสองกิ่งสวยงามเลยทีเดียวฮะนะสองช่อครับผมนะต้นนี้หนึ่งห้าศูนย์ครับเอ้ยหนึ่งหกศูนย์สองช่อหนึ่งหกศูนย์ฮะนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับนะแล้วต้นนี้ครับหนึ่งห้าศูนย์ครับใครอยากได้แบบช่อเดียวหรือ ฟอร์มพุ่มนะครับเอาไปได้เลยครับแต่สีนี่สวยไม่แพ้กันเลยฮะนะหรือจะรับไปสองกระถางใส่รวมกันแม่งามกันเลยทีเดียวครับนะอ้าวต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ฮะ
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์ครับผมนี่อ่ะสีแดงสดใสเลยนะสำหรับโชคอุดมทรัพย์ต้นใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนี่แบบนี้ครับโชคอุดมทรัพย์ครับนะมีกิ่งสาขาด้วยนะต้นนี้นะ สวยงามครับผมสำหรับโชคอุดมทรัพย์ครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ตามด้วยต้นต่อมาครับแหมเอาแบบนี้เลยดีกว่าฮะเพชรชมพูครับเป็นกิ่งคู่ฮะเพชรชมพูกิ่งคู่สวยๆแบบนี้ครับนะฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยกันเลยทีเดียวหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับผมนี่เพชรชมพูครับผมต้นนี้ฮะ สีสวยมากนะเพชรชมพูต้นนี้นะแล้วนี่ดูกิ่งสาขาด้วยนะครับอ้าวตามด้วยต้นต่อมาครับ
เพชรอำนาจ
นี่ เพชรอำนาจครับ เพชรอำนาจครับต้นสูงมากนะสีสวยกันเลยทีเดียวสำหรับเพชรอำนาจฮะนะสีดีขนาดนี้ครับพี่น้องอ้าวจัดไปเลยทีเดียวครับเพชรอำนาจฮะ นะสูงด้วยนะเพชรอำนาจต้นนี้อ่ะจัดมาครับ ตามด้วยต้นนี้ฮะ
ข้าวาสุกี
ท่าวาสุกีหมายไม้ฟอร์มสูงมากเลยนะท่าวาสุกีต้นนี้ดูฮะนะสูงจริงฮะฟอร์มสวยๆด้วยอ่ะมีใครรับต้นไหนครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมนะแล้วต้นนี้ครับนะเป็นกิ่งคู่ฮะป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ ป้อมปราบศัตรูพ่ายครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับป้อมปราบศัตรูพ่ายครับผมนี่อ่ะตามด้วยต้นนี้ฮะป้อมปราบศัตรูพ่ายฟอร์มเดียวครับแหมใหญ่ไปไหนฮะนะเอาดูฮะนะกิ่งคู่กิ่งเดียวครับนี่เอามีใครรับต้นไหนก็เอาไปได้เลยครับนะสีจัดจ้านทั้งคู่ครับผมนะฟอร์มคู่คู่ก็สวยฮะไปวางใส่กระถางสวยๆนะวางบนโต๊ะทำงานพี่น้องเอ้ยงามเลยทีเดียวนี่ต้นใหญ่ก็โชว์หน้าบ้านกันไปเลยทีเดียวครับผมอ่ะรับต้นไหนก็เอาไปครับสำหรับป้อมปราบศัตรูพ่ายครับผมนะแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ สายรุ้งสยามครับนะนี่ใครชอบไม้สีแดงไม้ทนแดดครับต้องสายรุ้งสยามครับผมนะเอาไปครับนี่สวยๆแบบนี้ครับตามด้วยต้นต่อมาครับผมต้นนี้ฮะ เศรษฐีหาดใหญ่ฮะเศรษฐีหาดใหญ่ต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ แล้วตามด้วยต้นนี้ ยูโรป้าครับยูโรป้าครับผมนะฟอร์มสวยๆเอาไปเลยครับนะไม้อมตะครับผมนี่ยูโรป้าฮะ
ป๊าดอันนี้
แล้วก็ตามด้วยเศรษฐีตลิ่งชันนะโอ้โหใหญ่มากนะที่จริงต้องลงกระถางแปดแล้วนะครับผมนะต้นนี้เอาไปได้เลยครับกับเศรษฐีตลิ่งชันนะนะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะสำหรับเศรษฐีตลิ่งชันครับตามด้วยต้นนี้ฮะ
หน้าช้าง
นะ ท่าช้างครับผมนะฟอร์มสวยมากท่าช้างต้นนี้นะพร้อมที่จะสูงพร้อมที่จะโตไปด้วยกันเลยทีเดียวครับสำหรับท่าช้างครับผม นะอ่ะแล้วต้นนี้ครับสูงไม่แพ้ใครครับออมทองนะนะใบกิ่งก้านออกได้ง่ายครับผมนะแล้วโตไวด้วยนะสำหรับออมทองครับใครอยากให้ไม้ได้ไม้ที่สูงเร็วนะแล้วกัดสีเป็นสีเหลืองครับสำหรับออมทองนะเอาไปได้เลยออมทองครับ
เทพรักษา
แล้วต้นนี้เทพรักษาครับแหมไม้ฟอร์มใหญ่ๆนะวันนี้อ่ะจัดไปครับเทพรักษาครับแล้วเทพรักษาสีสวยมากเลยนะดูสีน้องนางครับนะสีงามซะขนาดนี้เทพรักษาครับ
เติมทรัพย์
แล้วเติมซับครับดูยอดนะนะดินดีไม่ดีก็ดูที่ยอดนะฮะยอดเดินดีซะขนาดนี้ใบสีสวยขนาดนี้ครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะต้นนี้เติมซับครับผมอ่ะไปเติมซับกันที่บ้านกันได้เลยฮะ
มหา
แล้วนี่ไม้แดดนะฮะมหาราชครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับไม้แดดต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยครับสำหรับมหาราชครับผมนะ
รัศมี
แล้วต้นนี้ครับนั่นสามช่อครับทำฟอร์มพุ่มไว้ให้ท่านแล้วครับต้นนี้รัศมีจันทร์ครับผมนะเป็นไม้ที่แพงแต่เราให้คุณไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ
สีสง่า
แล้วตามด้วยต้นนี้สีสง่าแหมกิ่งก้านสาขาเยอะเลยนะกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับฟอร์มสวยๆไปลงกระถางใหญ่ๆได้เลยต้นนี้ฮะกิ่งก้านสาขาพร้อมแล้วครับผมนะอ้าวเบอร์โทรอีกทีฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับจตุรพัฒน์พิมานฮะ
ร้อยหกสิบ
นะให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทฮะจัดส่งฟรีครับนี่จตุรพัฒน์พิมานฮะนะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะและกิ่งสาขาขนาดนี้ครับจัดไปฮะนี่ไม้แพงมาขายถูกครับตามด้วยต้นนี้ฮะ นอมาครับผมนะนอมานี่ราคาสูงนะพี่น้องนะแต่เราให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทฮะจากสองร้อยยี่สิบฮะนะให้คุณในราคาถูกๆกันเลยทีเดียวหนึ่งแปดศูนย์จัดส่งฟรีครับ
กระโซ่
แล้วก็นี่ฮะ ปิกัสโซหรือเปลวสุริยาครับผมนะ นี่กระถางแปดนิ้วฮะให้ไปหนึ่งแปดศูนย์นะจัดส่งฟรีครับนะปิกัสโซฮะต้นนี้นะสองสองสามต้นในหนึ่งกระถางกันเลยทีเดียวฮะนะปิกัสโซฮะนะแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ
สาวิตรี
สาวิตรีครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีครับสาวิตรีนะวันนี้ราคาจะแตกต่างกันนิดนึงครับเพราะไม้โอ้โหแต่ละต้นนี่ราคาแพงแต่เราให้คุณไปในราคาถูกครับต้นนี้สาวิตรีครับผมนะตามด้วยไม้แดดต้นนี้ครับ
กะเพราแก้ว
ฮะ
กะเพราแก้ว
ตะเภาแก้วฮะ นะสีเหลืองๆแบบนี้เอาพันไปก่อนพี่น้องครับนะให้ไปหนึ่งเจ็ดศูนย์จัดส่งฟรีสำหรับตะเภาแก้วไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะสวยๆแบบนี้ครับผมนะแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะ
ยองแบแด
ยองแบแดงครับผมนะโหต้นนี้สามยอดเลยนะนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับพี่น้องครับแล้วมีสามยอดแล้วด้วยให้ไปหนึ่งเก้าศูนย์จัดส่งฟรีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับยองแบแดงฮะ นะตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ฮะ อะไรฮะ
ตรีน้ำค้าง
ตีน้ำค้างครับผม ตีน้ำค้างครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสูงมากเลยนะตัวนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยทีเดียวมีหลายกิ่งหลายสาขาเลยทีเดียวครับผมต้นนี้ตีน้ำค้างครับผมนะแล้วนี่ฮะต้นนี้ฮะ
ดูแดด <laughs> โชว์ด้วยเหรอ
สวยๆแบบนี้ครับ
ยูโรป้า
นี่ยูโรป้าครับ จากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทให้ไปในราคาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทฮะนี่ สวยๆเอาไปเลยครับสำหรับในไลฟ์ฮะใครได้ก็เอาไปฮะไม้ฟอร์มสวยขนาดนี้ฮะอ่ะวันนี้ครับนะ เราได้หัวมหาชัยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมฮะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ครับผมนะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ